สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องที่พี่ปอแจกไปเมื่อคลิปที่แล้วนู้นนะคะ อันนี้พี่ปอก็แจกเป็นห้องเปล่าๆให้น้องๆไปตกแต่งกันเอาเองนะคะ เดี๋ยวพี่ปอจะให้น้องๆดูก่อนว่า มันเป็นบ้านประมาณแบบว่าเปล่าๆแบบนี้นะ ใครจะเอาไปแต่งอะไรก็ได้นะ นี่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวพี่ปอจะเอามาทำเป็นห้องสมุดแล้วก็คาเฟ่เล็กๆ อ่า เห็นไหม นึกภาพตามก่อนนะว่าเอ้ยเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง พี่ปอตอนแรกว่าจะเอาเป็นบ้านแต่คือแบบห้องเยอะอะ <laughs> ทำไม่ไหวอะเออ ก็เลยคิดไปคิดมาเอาเป็นห้องสมุดละกัน อืม นี่นะ จะประมาณนี้นะจ๊ะ ห้องสมุดก็จะมีเป็นที่นั่งเล่นนิดๆหน่อยๆ เป็นแบบคล้ายๆคาเฟ่เล็กๆอะอะ ไปเดี๋ยวเราไปดูอันที่มันแบบว่าเสร็จแล้วกันนะจ๊ะทุกคน อันนี้ตอนกลางคืนสวยเนาะ มันระยิบระยับดีเนาะ ไอ้แบบที่โปรยๆอะ เห็นไหม น่ารักดีเนาะ เออ เพิ่งเคยเห็นตอนกลางคืน นี่เห็นนะ หรือเห็นไปแล้วแต่จำไม่ได้ <laughs> ดูดิ ระยิบระยับสวยมากเลย อย่างกับผีเสื้อเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะทุกคน ว่าพี่ปอแต่งแล้วจะเป็นยังไง ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ จะเป็นแบบว่า เออ มันรวมหลายๆอย่างเป็นห้องสมุดด้วย เออ เป็นแบบกวดวิชาเล็กๆ แล้วก็มีคาเฟ่อยู่ข้างบนนะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งติดต่ออะไรเงี้ย สวัสดีค่ะ อุ๊ย ไม่มีคน เดี๋ยวไปหาคนแป๊บนึงนะ ไปหาคนก่อนค่ะ โอเค ได้คนมาแล้ว พี่ปอก็จัดคนมาแล้วจ้ะ นี่ เห็นไหม ก็จะมีคนมานั่งรอ เอ่อ เรียนหนังสือเล็กๆ รับแค่สองคนนะ กวดวิชาที่เนี่ย สองสามคนพอ แล้วก็ เอ่อ เช่าหนังสือเป็นห้องสมุดเล่มละสองบาทนะ อืม นี่ มาติดต่อสอบถาม ขอเช่าสมุดหน่อยค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ขอเช่าหนังสือหน่อยค่ะ นี่ก็จะมีแบบว่าให้เช่าได้เจ็ดวันนะ สามวันเจ็ดวัน เข้าใจไหม อืม ไป ก็มีคนประปรายนะ ห้องสมุดเปิดใหม่ คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ ส่วนใหญ่เขาก็ไปเล่นเกมกันปะ อืม หนังสือก็คงไม่ค่อยมีคนอ่านหรอกเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ามาเรียนกันนิดๆหน่อยๆ แบบกวดวิชาเล็กๆ ครูไม่อยู่ตอนแรกจะเอาเป็นโต๊ะเยอะแต่มันไม่พอ <laughs> ได้เท่านี้ ของที่พี่ปอสร้างทั้งหมด สามร้อยยี่สิบ ชิ้น โอ้โห เยอะมาก คือเต็มแค่นั้นแล้วอะ สร้างอะไรต่อไม่ได้แล้วอะ เออ นี่เห็นปะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนั่งชิลๆกันนิดนึง อ่า ให้เช่าเปียโนเล่นเพลงก็ชั่วโมงละสิบบาทนะทุกคน อ่า นี่นะ โอ้ เล่นเพราะมากเลยเธอ อ่า เห็นป่ะ พี่ปอได้เปียโนสีทองและ ทองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันเนี้ย เอาสีเหลืองมา โอ้ ก็โอเคอยู่นะ ก็มีสวนดอกไม้ชิลๆ นี่เข้าไป นี่ก็นั่งอ่านหนังสือ เห็นป่ะ ใส่ก๊อปพี่ปอก๊อปมาแล้ว ดอกไม้ตรงนี้ <laughs> ก๊อปทุกอย่างที่มันจะสวยก๊อปทุกอย่างที่คิดว่าดีโอเคไปเดี๋ยวเราจะไปดูชั้นสองกันนะคะว่าเป็นยังไงต่อไปเออ ชั้นสองของพี่ปอเดี๋ยวก่อนนำเสนอตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็ก๊อปสีเข้ามานะปกติไม่เคยได้สีนี้เลยโอ๊ยก๊อปมาสวยมากเลยสีเนี้ย ก๊อปสีสันมานี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่อ่านหนังสือมุมนึง เห็นไหมมองทำไมจ๊ะแค่ต่างโรงเรียนก็ต้องมองด้วยเหรอไม่มีปัญหากันนะจ๊ะและนี่ทำอะไรกันสองคนนี้ มาจีบกันใช่ไหมบอกมา จีบใช่ไหม ถ้าจีบฉันจะฟ้องแม่นะแม่ให้มาอ่านหนังสือเข้าใจปะ <laughs> มีสั่งสอนเล็กน้อยเป็นเรื่องจริงนี่คือโดนตบแล้วอะ <laughs> คนเขาจะจีบกันอย่ายุ่งเออ ฟ้องแม่แน่เข้าใจไหมถ้าจีบกันนะยังยังไม่จบ <laughs> นี่ก็จะเป็นห้องหนังสือแบบอ่านเล็กๆมีมันก็จะมีมุมอ่านหนังสือให้นะ มองหน้าอีกเหรออืมเธอมองฉันต่างหากล่ะโอเคเข้าใจฉันมองเธอ นี่ก็จะหนังสือหมดเลยหนังสือหนังสือหนังสือ เอ่อของทุกอย่างหมดไปกับหนังสือนะทุกคนไม่ได้หมดไปกับอะไรนะเออหนังสือคือเป็นร้อยเลยมั้ง ที่วางอยู่อะ อ่านี่เขาก็จะกวดวิชากันมีครูคนหนึ่งแล้วก็นักเรียนสองคนขอเรียนด้วยนะคะครู ไม่มีตังค่ะแต่ขอแจมอยากมีความรู้แต่ไม่มีตังค่ะ อ่านี่เห็นป่ะครูก็จะสอนหนังสือเล็กๆน้อยๆตรงนี้ไปด้วย แล้วก็โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นหนูเอ่อเลี้ยงอาหารนะคะนี่สอนสอนให้ด้วยครูสอนแล้วก็กินข้าวโอเคไปแล้วค่ะ เนี่ยเห็นป่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสองกันนะว่ามีอะไร อ่าชั้นสองของเราก็จะเป็น หนังสือเต็มไปหมดเลยหนังสือหนังสือหนังสือ หนังสือทั้งนั้นโอ้โห นี่เป็นคนรักการอ่านมากเลยนะโอ้ยดูดิทำโคมไฟด้วยอะ <laughs> อยากจะบอกว่าทำโคมไฟด้วยนี่ก็ไม่รู้จะแต่งอะไรแล้วนะ ห้องสมุดถามว่าเคยไปไหม เคยนะก็ประมาณแบบ มีโต๊ะมีเต๊ะอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนี้แหละมั้งมั้ง อุ๊ยเดี๋ยวขอขอขึ้นบันไดโชว์หน่อยนี่มีเป็นบันบัน <laughs> มีเป็นบันไดด้วยนะทุกคนมีเป็นเป็นบันไดแบบมีหนังสือชั้นสองนี่นะ มองทำไม จะขอเบอร์เหรอนี่ ว้าวไปนู่นอะไปขึ้นต่อหนังสือหนังสือหนังสือ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนิดนึงชิวชิว ชิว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  รอแฟนใช่ไหมแฟนไม่มาหรอกเตะบอลอยู่ไป นี่ เอาเล่มอะไรจ๊ะ ไม่ต้องยุ่งสักเรื่องได้ไหมเธอน่ะ อืม ขอบคุณ นี่ ตรงนี้อะไรอีก ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งแบบน่ารักน่ารักเนาะ คือมันไม่มีความแมทชิ่งกันในที่พี่ปอสร้างเลยนะ อะไรเนี่ย จีบกันเหรอ รัก รักแบบผิดหวังใช่ไหม เธอสองคนทำไมชอบผู้หญิงคนเดียวกันล่ะ ถ้าอย่างนี้ก็ปวดหัวแย่นะสิ เธอมองไปข้างๆสิ เห็นไหม เขาก็ยังว่างอยู่ จะต้องมาจีบผู้หญิงคนเดียวกันทำไม ให้ทะเลาะกัน เฮ้ย ไม่เข้าใจจริงๆ <laughs> มีแนะนำนิดนึง อ่ะ เออ ใช่ พูดถึงความแมทของ เอ่อ ของโครงสร้างและของแบบวัสดุอะไรต่างๆ คือแบบไม่มีอะไรแมทกันเลยสักอย่าง <laughs> คือมันแก้ไขอะไรยากมากเลยอะ เข้าใจป่ะ เอ่อ จริงๆจะเอาขาวกับดำไงตอนแรก แต่ก็ยังชอบสีชมพูไม่รู้โรคจิตอะไร พี่ปอก็เออแจมแจมขาวดำ แต่แล้วก็จะเอาโทนขาวดำไง ไปไปมาๆโอ้โห สีชมพูมันแทรกแซงมาจากไหนมั่งก็ไม่รู้ ก็เลยเออเออปล่อยมันไปเพราะแก้อะไรแบบไม่ได้แล้วว่าพี่ปอวางโครงสร้างแล้วมันแก้ยากมากเลย อืม อืม เนี่ยตรงเนี้ย ก็ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน เฮ้ย พี่ปอสร้างนานไหมอันเนี้ย ก็แป๊บนึงแหละ อย่างที่บอก ทำไปเรื่อยๆ ไม่รีบ ไม่รีบ แต่ก็รีบนั่นแหละ แต่ได้เท่านี้ ได้วันละนิดวันละหน่อย พอทำปุ๊บก็ง่วงปั๊บ ทำปุ๊บก็ง่วงปั๊บเลย โอ้ จริงๆอีตรงหลังคาพี่ปออยากจะปลูกดอกไม้สีขาวให้มันเต็มเลยนะ แต่ของหมดแล้วไง อืม ใช่ แหม เห็นไหม ของมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะ ก็เลยไม่ได้แล้ว โอเค เห็นไหมอะ ใครอยากจะเอาลองไปสร้างดูก็ได้นะ เผื่ออยากสร้างเป็นห้องสมุด หรือเป็นร้านอาหาร หรือเป็นคาเฟ่ หรือเป็นอะไรก็ได้ลองสร้างดูนะ เพราะว่าพี่ปอแจกออกโครงสร้างไปแล้วนะ ลองเอาไปตกแต่งกันดูนะจ๊ะทุกคน ว่าจะแต่งออกมาเป็นแนวไหนของพี่ปอก็ได้แนวประมาณนี้แหละ เออเนี่ย <laughs> โคมไฟมีต้นไม้ด้วย ยี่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  ตอนแรกจะเอาระยะแต่ทำไม่เป็นไง <laughs> อยากได้แบบระยะห้อยๆแต่ทำไม่เป็นได้เท่านี้แหละ โอเค นี่ลงข้างล่าง ปรึบปรับปรึบปรับเลย ครั้งหน้าจะสร้างอะไรเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะ แล้วเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปละ นี่ไปแล้วจ้า ห้องสมุดแอนด์คาเฟ่เล็กๆของพี่ปอค่ะ